เปิดเทอมแล้วนี่นาเรายังไม่มีเสื้อผ้าแล้วก็อุปกรณ์การเรียนเลยนะ
จริงด้วยพี่ฝนต้องบอกคุณพ่อคุณแม่แล้วล่ะ
ใช่แต่เดี๋ยวก่อนนะได้ข่าวมาว่าในเมือง Avatar World เนี่ยเขามีอุปกรณ์แล้วก็เสื้อผ้ามาใหม่แถมฟรีอีกต่างหาก
ถ้าอย่างนั้นคุณแม่ครับพาพวกเราไปหาอุปกรณ์รวบรวมมากันดีกว่านะครับ
ได้เลยจ้าถ้าอย่างนั้นแล้วก็รีบไปกันดีกว่านะจ๊ะ
รอด้วยครับผมไปด้วย
ถ้าอย่างนั้นออกเดินทางได้
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดินทางปลอดภัยนะทุกคนเดี๋ยวคุณพ่อจะทำกับข้าวไว้ให้นะ
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณพ่อ
ดีจังเลยดีจังเลยไปกันดีกว่าทุกคน
ใช่ไปกันดีกว่าแต่เดี๋ยวก่อนเราจะต้องนั่งรถไปนะ
นั่งรถไปอย่างนั้นเหรอ
ใช่นี่ไงนี่ไงเรากำลังรอรถอยู่
รอรถเดี๋ยวคุณลุงก็ขับรถมาแล้ว
ใช่แล้วละจ้าตอนนี้คุณลุงเขากำลังขับรถมาแล้วนะจ๊ะ
เดี๋ยวก่อนนะครับทำไมผมรู้สึกเหมือนกับว่าฝนตกเลย
จริงด้วยฝนตกนี่นาดีจังเลย
ชัยโยชัยโยฝนตกฝนตก
แต่เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะถ้าฝนตกลงมาเราไม่มีร่มแล้วก็เราจะไม่สบายนะจ๊ะ
ถ้าอย่างนั้นเราจะทำยังไงกันดีครับคุณแม่
แบบนี้เราจะต้องมีร่มจ้า
บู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 
ถ้าฝนตกเวลาไปโรงเรียนเราจะต้องมีร่มแล้วก็เสื้อกันฝนด้วยนะ
จริงด้วยครั้งที่แล้วเหมือนกับว่าเราหยิบเสื้อกันฝนที่โรงเรียนมานี่นา
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็วันนี้เราไปรวบรวมร่มแล้วก็เสื้อกันฝนอุปกรณ์การเรียนที่ใช้ในหน้าฝนกันดีกว่านะ
ดีมากเลยพี่ฝน
นั่นไงรถมารับเราแล้ว
เชิญขึ้นรถได้เลยนะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะถ้าอย่างนั้นออกเดินทางกันดีกว่า
บูบูบู เราจะต้องไปที่โรงเรียนก่อนใช่หรือเปล่า
น่าจะใช่นะเพราะว่าเราจะต้องไปรวบรวมอุปกรณ์ที่โรงเรียนเขามีชุดกันฝนแล้วก็เสื้อมาใหม่ด้วยนะ
ทางนี้เลยนะครับนี่คือชุดนักเรียนแล้วก็หนังสือเรียนครับผม
ว้าวดีจังเลยขอบคุณมากเลยค่ะในที่สุดเราก็มีชุดนักเรียนมาใหม่แล้ว
เลือกให้พอดีกับตัวได้เลยนะจ๊ะ
นี่ไงนี่ไงอย่างเท่เลยนะ
ชุดนักเรียนใหม่ของพี่เอกล่ะพี่ฝน
ใช่ชุดนักเรียนใหม่อย่างเท่เลยขอบคุณมากเลยนะคะ
ไม่เป็นปัญหาเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับก่อนออกไปเรามีเสื้อกันฝนแล้วก็มีร่มให้ด้วยนะ
จริงด้วยในเมือง Avatar World เขามีร่มกับเสื้อกันฝนอยู่ที่โรงเรียนนี่นา
ดีจังเลยนะที่โรงเรียนแจกเสื้อกันฝนแล้วก็ร่มให้พวกเราไปใช้ได้นะ
ใช่เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะรวบรวมอุปกรณ์ไปโรงเรียนในฤดูฝนกันนะ
บูบูบูบ
มาเร็วูเข้าโบนายหิวแล้วใช่หรือเปล่า
โบบอกว่าอยากกินไก่ทอดแล้ว
อยากกินไก่ทอดอย่างนั้นเหรอเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากที่พวกเรารวบรวมอุปกรณ์ข้าวของเรียบร้อยแล้วเราจะต้องไปกินไก่ทอดใช่ไหมอ่ะ
เดี๋ยวคุณพ่อเขาก็ทอดให้เองไม่ใช่เหรอพี่ฝน
จริงด้วยคุณพ่อน่ารักที่สุดเลย
นี่หนังสือเรียนของพวกเรานี่นะ
ใช่หนังสือเรียนของพวกเราเราก็จะต้องเตรียมไปโรงเรียนด้วยนะ
มีหลายวิชาเลยอ่ะเก็บกลับบ้านกันดีกว่า
เก็บกลับบ้านกันเถอะ
อย่าลืมนะครับก่อนออกไปมีเสื้อกันฝนร่มและรองเท้าบูทให้ด้วย
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยครับ
นี่ไงนี่ไงถึงแล้ว
มีเยอะแยะเลยอ่ะ
ดีจังเลยนะจ๊ะมีร่มแล้วก็เสื้อกันฝนอย่างเยอะเลยจ้า
ร่มกับเสื้อกันฝนพี่ฝนเอาเสื้อกันฝนสีอะไรดี
พี่ฝนชอบเป็นสีรุ้งแต่วันนี้เราจะรวบรวมไปทั้งหมดเลยก็แล้วกัน
ก็ดีเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเก็บกลับไปเลย
เก็บกลับไปเลยดีกว่า
นั่นรองเท้าบูทมีตั้ง3คู่นะพี่เอก
มีรองเท้าบูทด้วยอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วเขามีรองเท้าบูทสีสันสวยงามด้วยนะ
จริงด้วยสีสันเข้ากับเสื้อพอดีเลย
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวเราไปตรงอื่นกันต่อใช่ไหมครับคุณแม่
ใช่แล้วล่ะจ้ายังมีที่สำหรับรวบรวมเสื้อกันฝนแล้วก็ร่มอีกนะจ้ามีอีกหลายที่เหมือนกัน
ดีจังเลยว่าแต่ว่าอุปกรณ์ที่อยู่ในล็อกเกอร์เรายังไม่ได้เก็บกลับมาเลยนะครับ
จริงด้วยสินะอุปกรณ์การเรียนเราก็จะต้องเตรียมนี่นะพาเพื่อนๆไปดูกันดีกว่าว่ามีของเยอะหรือเปล่า
ใช่ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราเดินไปที่ชุดอุปกรณ์การเรียนของเราที่อยู่ในล็อกเกอร์กันเลยดีกว่านะ
แต่ว่าพี่ฝนครับตอนนี้เรายังเก็บร่มไม่ครบเลยนะครับ
ร่มมีหลายคันนะแล้วเก็บลำบากด้วยถ้างั้นยกไปทั้งตะกร้าเลยแล้วกัน
ยกไปทั้งตะกร้าเลยอย่างนั้นเหรอ
น่าจะง่ายกว่าไม่งั้นเราถือไปไม่ได้ทีละคันนะ
ใช่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องไปนับดูนะว่าในเมืองอวตารเนี่ยเขามีร่มแจกทั้งหมดกี่คันด้วยกันน่ะ
จริงด้วยสินะนี่ไงตู้ล็อกเกอร์นะ
ตู้ล็อกเกอร์มีของเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
จะต้องมีกระเป๋าใส่ดินสอด้วยนะ
กระเป๋าใส่ดินสอจะอยู่แถวไหนบ้างนะ
นี่ไงแล้วก็มีกระเป๋าของพี่ฝนอันนี้
นี่กระเป๋ารูปแมวสีชมพูก็น่ารักแฮะ
แล้วก็มีกระติกน้ำด้วย
มีกระติกน้ำด้วยสิ่งเหล่านี้เป็นอุปกรณ์การเรียนที่พวกเราจะต้องเตรียมไปทั้งหมดเลยนี่นา
ถูกต้องแล้วพี่ฝนนี่กระเป๋าอ่ะ
กระเป๋าใช่จะต้องมีกระเป๋าด้วยนะ
มีกระติกน้ำแล้วก็กระเป๋า
พี่ฝนครับในตู้ล็อกเกอร์นี้มีกระเป๋าหลากหลายแบบเลยนะครับจอร์จชอบสีม่วงเหมือนกันครับเนี่ย
ดูสิตรงนี้มีกระเป๋าใส่ดินสอแบบแปลกๆด้วยนะพี่ฝนนะ
ใช่แต่เดี๋ยวก่อนนี่กล่องอาหาร
กล่องอาหารหรือว่ากล่องข้าวของพวกเรานั่นเอง
ใช่กล่องข้าวสำคัญมากเลย
เพราะฉะนั้นแล้วเรารวบรวมของตรงนี้ครบแล้วเดี๋ยวไปตรงอื่นกันต่อดีกว่า
จริงด้วยสินะเราอาจจะต้องไปที่อื่นกันต่อเพราะว่าเราจะต้องรวบรวมร่มแล้วก็เสื้อกันฝนด้วย
ยังมีอยู่ที่ไหนกันอีกเหรอร่มกับเสื้อกันฝนน่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องถามคุณแม่ดีกว่า
คุณแม่ครับเดี๋ยวเราไปรวบรวมร่มกับเสื้อกันฝนที่ไหนต่อล่ะครับคุณแม่
ได้ข่าวมาว่าที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเขามีนะจ๊ะ
งั้นก็ดีจังเลยนะครับเราแวะไปซูเปอร์มาร์เก็ตซื้ออะไรมากินด้วยดีกว่า
ก็ดีเหมือนกันจ้าเพราะว่าตอนนี้คุณแม่ก็เริ่มหิวแล้วล่ะจ้า
บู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 
โบกระโดดขึ้นมาเลยเร็วเข้ารีบไปกันดีกว่านะ
ได้เลยครับเก็บของเกือบครบแล้วครับคุณแม่
เก็บของเก็บของเก็บหมดแล้วไปกันเลย
สวัสดีครับคุณลูกค้าวันนี้รับสินค้าอะไรดีครับ
ได้ข่าวมาว่าที่นี่มีเสื้อกันฝนแล้วก็ร่มด้วยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่แล้วนะครับวันนี้เรามีเสื้อกันฝนแจกฟรีให้ด้วยนะครับ
จริงเหรอคะเนี่ยถ้าอย่างนั้นเราก็รวบรวมจากที่นี่ไปด้วยก็ได้นี่นา
มีร่มคันสีดำด้วยฉันชอบ
แล้วก็มีเสื้อกันฝนด้วยนะ
ชุดสวยมากเลย
แล้วที่สำคัญนี่มีชุดกันฝนสีแดงเข้ากับฉันพอดีเลย
พี่ฝนจะใส่ชุดกันฝนสีแดงเหรอ
ใช่อย่างเท่เลยล่ะ
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าวันนี้เราเตรียมข้าวของอุปกรณ์ที่จะไปโรงเรียนครบแล้วนะครับ
ใช่เราเตรียมครบหมดแล้วรีบกลับบ้านกันดีกว่า
ถ้าอย่างนั้นเอาของใส่ตะกร้าแล้วกลับบ้านกันเลย
จริงด้วยนะจ๊ะป่านนี้คุณพ่อคงทำกับข้าวไว้เรียบร้อยแล้วล่ะจ้า
บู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 
ปุ๊กปิ๊กบอกว่าไงอ่ะ
โบบอกว่าจะกลับไปกินไก่ทอดฝีมือของคุณพ่อ
จริงด้วยอาหารฝีมือของคุณพ่อคุณแม่อร่อยที่สุดเลยค่ะ
ได้ของกันมาเยอะแยะเลยนะจ๊ะเด็กๆ
ใช่แล้วล่ะค่ะมีทั้งกล่องข้าวกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้าแล้วก็มีล่มแถมเสื้อกันฝนด้วยนะคะ
มีครบหมดแล้วคราวนี้เราไปโรงเรียนฝนตกก็ไม่ต้องกลัว
ใช่ถูกต้องเลยวันนี้มีความสุขจังและถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็จะต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย